นิทานธรรมกับท่านววชิรเมธี สนับสนุนโดย บริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัด ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย สนับสนุนให้เยาวชนไทยมีความรู้คู่คุณธรรม
ทำไมวันนี้หน้าใสมาเชียว
คือผมไปแข่งขันสอบภาษาอังกฤษมาครับ ผมอ่ะตอบได้ทุกคำถามเลยครับ แต่เพื่อนของผมอ่ะตอบไม่ได้สักคำถามเลยครับ
เหรอโอ้ยเราก็เลยดีใจ
ครับ
โหแล้วอย่างนี้ไปดูถูกเพื่อนเขาหรือเปล่าลูก
อ่าเปล่าครับไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูถูกนะ แต่แค่คิดว่าเราเก่งเนี่ยก็ไม่ดีแล้วนะลูกนะ ดีนั้นที่อันรู้ว่าชนะแล้วไม่ไปดูถูกเพื่อนนะเพราะถ้าเราดูถูกเพื่อนเชื่อไหม เรามีสิทธิ์กลายเป็นคนโง่ได้นะ พระอาจารย์จะเล่าเรื่องจริงในสมัยพระพุทธเจ้าให้ฟังนะลูกนะมีพระรูปหนึ่งท่านมาบวชเป็นเวลาสามเดือน แล้วพระพี่ชายเนี่ยให้ท่านท่องคาถา สี่บรรทัดต่อสามเดือนเชื่อไหม สี่บรรทัดใช้เวลาสามเดือนท่องไม่ได้ ท่องได้บรรทัดที่หนึ่งก็ลืมบรรทัดที่สองได้บรรทัดที่สองก็ลืมบรรทัดที่หนึ่งตกลงผ่านไปสามเดือนจนออกพรรษาท่านท่องอะไรไม่ได้เลยพี่ชายก็บอกว่าปัญญาไม่ดีอย่างเงี้ยลาสิกขาดีกว่า ท่านก็เลยน้อยอกน้อยใจ จะไปลาสิกขา ในระหว่างที่เดินทางไปนั้นเองก็ไปพบกับพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าถามว่าเธอจะไปไหน ผมจะไปลาสิกขาครับเพราะผมเนี่ย ความจำไม่ดีท่องอะไรก็จำไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกว่า รู้ไหมคนที่ความจำไม่ดีเนี่ยยังไม่หมดโอกาสทีเดียวนะแต่ฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟังเหตุที่เธอความจำไม่ดีเนี่ยสมองไม่ดี เพราะว่าชาติที่แล้วเธอเป็นคนที่เก่งมากๆ แต่มีอยู่วันหนึ่ง เธอไปเรียนหนังสือแข่งกันกับเพื่อน แล้วพอเพื่อนของเธอตอบอะไรไม่ได้เธอก็คอยแต่จะหัวเราะเยาะเพื่อนคนนั้น ด้วยเศษกรรมที่หัวเราะเยาะเพื่อนทำให้เพื่อนรู้สึกอับอายขายหน้านี่นะลูกนะ
ครับ
มาเกิดในชาตินี้เธอก็เลยเป็นคนสมองทึบ พอพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ปุ๊บ พระภิกษุรูปนั้นก็ตกใจว่าโอ้การที่ผมท่องอะไรจำอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะผมเคยดูถูกคนอื่นมาก่อนใช่ไหมพุทธเจ้าก็บอกว่าใช่แล้ว ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเกิดเป็นคนอย่าดูถูกคนถ้าเราเห็นเขาโง่กว่าอย่าไปดูถูกเขาแต่ต้องให้โอกาสเขาได้เรียนได้พัฒนา เห็นเขาต่ำต้อยกว่าก็จะเป็นอย่าไปหลงตัวเองว่าเรานี้สูงกว่าทางที่ดีที่สุดเห็นคนอื่นได้ดีเราต้องแสดงความยินดีต่อเขา และเห็นคนอื่นที่แย่กว่าเราเราอย่าไปดูถูกเขาให้เราวางใจให้เป็นกลางทุกครั้งที่เราดูถูกคนที่แย่กว่าเราหากกรรมนั้นตามมาเล่นงานเกิดในภพใหม่เราก็จะกลายเป็นคนที่แย่กว่าและถูกคนอื่นดูถูกเสมอไปเห็นไหมฉะนั้นสรุปสั้นๆเลยเกิดเป็นคนอย่าดูถูกคนนะลูกนะ
ต่อไปนี้ผมจะไม่ดูถูกคนแล้วครับ
แม้แต่ในทางความรู้สึกก็ไม่ควร คิดจะดูถูกใครในทางปฏิบัติก็ยิ่งไม่ควรจะดูถูกใครจำไว้นะเพราะคนทุกคนเขาก็มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนเหมือนกันกับเรา
ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัด ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย Talking Dict The Number One Talking Dictionary.